สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Grace Fresh TV วันนี้ค่ะเราจะมาทำอะไรเอ่ย น้องๆตอบได้ไหมคะ
มาวันนี้คุณแม่จะแกะ ผลไม้ออกนะคะ ให้น้องเฟสไอ้น้องเกด ติดนะคะ ว่าจะติดน้องเกดจะติดถูกไหมอ่ะน้องเกดติด
ผิดทางผิดทางต้องติดทางนี้ค่ะ แอปเปิลไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 no
อย่าบอกน้อง
เอาอะไรแตงโมมา เอาแตงโมแตงโมอยู่ไหนแตงโมอยู่ไหนนี่เก่งมาก เอาทุเรียน
ไหนด้วย
ทุเรียนอันไหนเก่งมากอ่ะ ดี แก้วมังกร
นี่แก้วมังกร แก้วมังกร
มาแล้ว ส้ม ไอ้ส้มใหญ่ส้มใหญ่อยู่ไหนส้มใหญ่อยู่ไหน
นี่ต้มไหน ต้มไหน
ส้ม มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เมลอนใส่เมลอน ไม่ใช่ no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่เมลอนไม่ใช่
ดูดีๆ
ดูดีๆไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้คู่กันเลยนะดูเปลือกมัน ดูเปลือกมัน ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่นี่อยู่ตรงนี้
โป
แอปเปิลอยู่ไหน ดึงออกมา
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ก็ไม่หาย
Watermelon durian
ทุเรียน
Orange Apple
เอาไปแล้ว
Apple
แอปเปิลอยู่ไหน
Pineapple
Pineapple
ไหน Pineapple
นี่แอปเปิล
Pineapple
นี่แค่แอปเปิล
No no อันนี้ Apple
นี่แอปเปิล
อันนี้ Pineapple
นี่ไอแอปเปิล
Melon
มังกร
Kiwi
กีวี
Kiwi
กีวีอยู่ไหน
ไหน กีวี
กีวีไหน
Pineapple
นี่แอปเปิล
Apple
นี่แอปเปิล
Pineapple
ใช่แอปเปิล
Apple
แอปใจแอปเปิล
Orange
Orange
Strawberry
สตรอเบอรี่ชี้ไป
Watermelon น้องเกดบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
มาดูคลิปพี่ มาดูพี่ น้องๆอยากให้พี่หาแตงโม แต่พี่จะหาแตงโมนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไงเจอแล้วโอ้พี่จำมัวมาก
แตงโม
มังคุดนี่ไหมไม่มี แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ้าวแอปเปิลมา